มาดูกันเรื่องพลังงานสะสมในตัวเก็บประจุนะครับ ตัวนี้ก็จะมีตัวแปรเป็น U นิยามนะครับ คือ งานในการเคลื่อนประจุให้แก่ตัวเก็บประจุนะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับพลังงานที่สะสมอยู่ในตัวเก็บประจุครับ ตัวเก็บประจุนะครับ สัญลักษณ์มันก็จะเป็นขีดยาวเท่ากันแบบนี้ ส่วนขีดตัวหนึ่งที่เป็นตัวสั้นตัวยาวแบบนี้ มันจะเป็นแหล่งกำเนิดไฟฟ้านะครับ ถ้าเราตัวเก็บประจุ ไปต่อกับแหล่งกำเนิดไฟฟ้านะครับ มันจะมีประจุไฟฟ้าจากแหล่งกำเนิดไฟฟ้านะครับ เคลื่อนที่เข้ามาเก็บในตัวเก็บประจุ ซึ่งประจุเหล่านั้นเนี่ย มันก็จะพาพลังงานจากแหล่งกำเนิดไฟฟ้าเข้ามาเก็บด้วย เวลา มีประจุเข้าไปเก็บในตัวเก็บประจุ มันจะเกิดความต่างศักย์ขึ้นมานะครับ อันนี้ก็ตั้งเป็นตัวแปร V ส่วนแกน x เวลาไปเขียนกราฟนะครับ อันนี้จะเป็นตัวแปร Q ปรากฏว่าความสัมพันธ์ระหว่าง Q กับ V เมื่อนำมาเขียนกราฟนะครับ เมื่อประจุมันวิ่งเข้าไปเก็บในตัวเก็บประจุมากขึ้นเรื่อยๆ ความต่างศักย์ที่อยู่ในตัวเก็บประจุ มันก็จะเพิ่มขึ้นด้วยครับ โดยมีลักษณะเป็นกราฟเส้นตรงแบบนี้นะครับ จากกราฟนี้ U ซึ่งเป็นพลังงานสะสมในตัวเก็บประจุนะครับ จะสามารถหาได้จากพื้นที่ใต้กราฟ ดังนั้น U ของเราจะมีค่าเท่ากับพื้นที่สามเหลี่ยมนะครับ ซึ่งเป็นพื้นที่ใต้กราฟจากความสัมพันธ์ระหว่าง Q กับ V นะครับ ดังนั้น U ของเราซึ่งเท่ากับพื้นที่สามเหลี่ยมนะครับ ก็จะหาได้จากหนึ่งส่วนสองนะครับ คูณฐานก็คือ Q แล้วก็คูณสูงก็คือ V ครับ อันนี้ก็จะเป็นสูตรของ U พลังงานสะสมในตัวเก็บประจุ โดย Q ที่อยู่ในตัวเก็บประจุนะครับ จะหาได้จากสูตรเท่ากับ ซี วี ครับ ดังนั้น Q ตัวนี้เมื่อเปลี่ยนเป็น ซี วี นะครับ เราก็จะได้สูตรเพิ่มก็คือ U จะกลายเป็นหนึ่งส่วนสอง C คูณ V กำลังสองครับ หรือถ้าเราจะไปเปลี่ยน V จากสูตรนี้ V ของเราก็จะมีค่าเท่ากับ Q ส่วน C ครับ แล้วก็ไปคูณกับ Q กับหนึ่งส่วนสองที่อยู่ด้านหน้านะครับ ก็จะได้อีกหนึ่งสูตรมาคือ U จะมีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนสอง Q กำลังสองส่วน C ครับ ดังนั้นตอนนี้ก็มีสามสูตรนะครับ ตามนี้ แต่โดยทั่วไปเวลาทำโจทย์เนี่ย ก็มักจะใช้สูตรหนึ่งส่วนสอง Q กำลังสองส่วน C เยอะสุดครับ เพราะว่าในเรื่องนี้มันมีวิธีการหาประจุได้หลายวิธีครับ สูตรนี้ก็เลยมีโอกาสใช้เยอะกว่าครับ และถ้ามาเปรียบเทียบจากนิยามนะครับ พลังงานสะสมในตัวเก็บประจุ จะเท่ากับงานในการเคลื่อนประจุให้แก่ตัวเก็บประจุ โดย งานทางไฟฟ้านะครับ ถ้าเรามีประจุเคลื่อนจาก A ไป B นะครับ สูตรมันก็จะมีค่าเท่ากับ Q วิ่งนะครับ วี เอ ลบ วี บี อันนี้มันก็เลยเหมือนเป็น Q คูณกับเดลต้า V นะครับ ความต่างศักย์ที่เกิดขึ้นบนตัวเก็บประจุ แต่ตอนแรกที่มันเริ่มชาร์จ ความต่างศักย์เนี่ยมันจะมีค่าเป็นศูนย์ครับ จนกระทั่งชาร์จจนเต็มแล้วเนี่ยมันก็จะมีความต่างศักย์สูงสุด มันก็เหมือนเป็นการหาค่าเฉลี่ยของความต่างศักย์นะครับ คือตอนแรกเป็นศูนย์บวกตอนสุดท้ายเป็น V หารสองครับ ดังนั้นมันก็เลยกลายเป็นหนึ่งส่วนสอง คิว วี ครับ ได้ออกมาเป็นสูตรของพลังงานสะสมในตัวเก็บประจุนะครับ ก็คือหนึ่งส่วนสอง คิว วี มาดูกันที่ เอ็กซ์ ห้าสิบแปด นะครับ ข้อนี้จะเป็นโจทย์เกี่ยวกับการหาพลังงานสะสมนะครับ ที่อยู่ในตัวเก็บประจุ อ่านโจทย์ดูเลยครับ จากวงจรดังรูป สับสวิตช์ S มาที่จุด A จนวงจรอยู่ในสมดุลทางไฟฟ้า แล้วจึงสับสวิตช์ไปที่จุด B ถ้าตอนแรกตัวเก็บประจุทุกตัวไม่มีประจุไฟฟ้าเลย อันนี้ไฮไลท์ไปด้วยนะครับ เป็นคีย์ประโยคคำถามจงหาว่าตัวเก็บประจุ หก ไมโครฟารัดนะครับ จะมีพลังงานสะสมเท่าใด ตัวเก็บประจุเขียนตัวแปรเป็น C ครับ อันนี้ตั้งเป็น ซี หก นะครับ และประโยคคำถามพลังงานสะสมก็ตั้งเป็น ยู หก ครับ โจทย์ข้อนี้มีรูปให้มาด้วย อันนี้ก็เป็นแหล่งกำเนิดไฟฟ้านะครับ สามสิบ โวลต์ มีสวิตช์นะครับ สามารถสลับไปที่ A และ B ได้ โดยตอนแรกเราก็สับสวิตช์มาที่ A ก่อน ในวงจรนะครับ จะมีตัวประจุ สี่ ไมโครฟารัด หก ไมโครฟารัด แล้วก็ สาม ไมโครฟารัด เป้าหมายเนี่ยเราจะคิดที่ U ของ หก ไมโครฟารัดนะครับ ถ้าเรามุ่งที่เป้าหมายก่อนเลย สูตรของพลังงานสะสมในตัวเก็บประจุนะครับ ก็คือ ยู หก จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งส่วนสอง คิว หก วี หก นะครับ ซึ่งตอนนี้ไม่รู้ทั้ง Q และไม่รู้ทั้ง V แต่เรารู้ค่า C นะครับ ความจุไฟฟ้าแล้ว ดังนั้นเราก็เลยเปลี่ยน วี หก นะครับ จากสูตรของประจุในตัวเก็บประจุคือ คิว หก เท่ากับ ซี หก วี หก นะครับ ดังนั้น วี หก ของเราเนี่ยก็สามารถเปลี่ยนเป็น คิว หก ส่วน ซี หก ได้ ก็เอาใส่เข้าไปในนี้ คูณอยู่กับ คิว หก ส่วนสอง นะครับ สูตรที่ได้ออกมาก็เลยกลายเป็น หนึ่งส่วนสอง คิว หก กำลังสอง ส่วน ซี หก ครับ ซี หก เนี่ยรู้แล้วก็คือ หก ไมโครฟารัดนะครับ ไมโครคือ สิบกำลังลบหก ก็เปลี่ยนหน่วยซะ นี่เราก็แทนเข้าไปได้ครับ ซี หก เป็นเท่านี้ แต่มันยังติดปัญหาอยู่ก็คือยังไม่รู้ค่า คิว หก นะครับ เราก็เลยต้องไปดูจากวงจรนะครับ ณ ตอนนี้เนี่ย หก กับ สาม ไมโครฟารัดเนี่ยมันต่ออนุกรมกันนะครับ ตัวเก็บประจุนะครับ มันมีข้อสังเกตนะครับ ว่าต่ออนุกรมหรือต่อขนานนะครับ ก็คือถ้าเป็นการต่ออนุกรมเนี่ยประจุมันจะถ่ายเทให้กันได้ทางเดียวนะครับ อย่างเช่น หก กับ สาม เนี่ยมันถ่ายเทได้ทางเดียว ก็คือทางนี้สีเขียว แต่ถ้ามันไปทางหนึ่งเนี่ยมันไม่ได้ เพราะมันไปติดตัวเก็บประจุอื่นนะครับ ซึ่งพอเรารู้ว่า หก กับ สาม ต่ออนุกรมกันเนี่ย ต่ออนุกรมมันจะมีประจุเท่าครับ ดังนั้น Q ของ หก ก็ย่อมไปเท่ากับ Q ของ สาม นะครับ แต่ข้อมูลก็มีมีอีก เวลาเกิดเป็นวงจรแบบนี้เนี่ย เราต้องพยายามยุบวงจรนะครับ เพื่อให้คิดง่ายขึ้น ดังนั้นเราก็สามารถยุบวงจรได้ว่า หก กับ สาม ต่ออนุกรมนะครับ ต่ออนุกรมเวลายุบเนี่ยสูตรมันจะเป็นคูณกันนะครับ หารด้วยบวกกัน หก คูณ สาม ได้เป็น สิบแปด ข้างล่าง หก บวก สาม เป็น เก้า แปด กับ เก้า ตัดกันนะคือ หก กับ สาม ไมโครฟารัดจะยุบรวมกันกลายเป็น สอง ไมโครฟารัดนะครับ ดังนั้น คิว หก ของเรานี่เดี๋ยวจะเปลี่ยนไปหาจาก คิว สอง แทน ก็คือตัวนี้ที่เรายุบวงจรมา แต่ก็ยังมีปัญหาอีก เพราะว่าถ้าเกิดเราตั้ง คิว สอง เท่ากับ ซี สอง วี สอง มันก็ยังติดอยู่อีกครับ เพราะไม่รู้ วี สอง สุดท้ายแล้วเวลาเป็นวงจรแบบนี้เราก็ต้องมาดูภาพรวมของโจทย์ครับว่าเริ่มต้นจากข้อมูลที่เขาให้มา โดยตอนนี้เราต้องเริ่มต้นจากการที่ตอนแรกเขาสับสวิตช์ไปที่จุด A นะครับ พอสับสวิตช์ที่จุด A มันก็จะครบวงจรเฉพาะด้านขวานะครับ ด้านซ้ายที่ไม่ครบวงจรเนี่ยยังไม่ต้องมาคิด แล้วคือสิ่งที่เกิดขึ้นตอนที่สับสวิตช์ไปที่ A ก็คือตัวเก็บประจุ สี่ ไมโครฟารัด มันจะได้รับการชาร์จประจุจากแหล่งกำเนิดไฟฟ้า สามสิบ โวลต์นะครับ อันนี้ก็ตั้งเป็น คิว สี่ แดช นะครับ จะหาประจุที่ถูกชาร์จเข้าไปในตัวเก็บประจุ สี่ ไมโครฟารัด โดยใช้สูตร คิว สี่ แดช เท่ากับ ซี สี่ วี สี่ C ความจุไฟฟ้า สี่ ไมโครฟารัด ก็เปลี่ยนหน่วยเป็นฟารัดด้วย ก็คือคูณ สิบกำลังลบหก ส่วนความต่างศักย์ก็คือมาจากแหล่งกำเนิดไฟฟ้านะครับ สามสิบ โวลต์ แทนค่าเข้าไป จากนั้นคิดเลขครับ สามสิบ คูณ สี่ ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ คูณ สิบกำลังลบหก หน่วยเป็นคูลอมนะครับ อ่ะ ตอนนี้เราได้ประจุของ สี่ ไมโครฟารัดมาแล้ว จากนั้นจากโจทย์ครับ เหตุการณ์ต่อมาเขาจะสับสวิตช์ตัวนี้จาก A ไปที่ B แทนครับ นี่ครับ สับสวิตช์ไปที่ B ฝั่งด้านซ้ายคราวนี้ไม่ต้องมาคิดครับ เพราะมันก็ไม่ครบวงจรแล้ว เราจะย้ายมาคิดตรงฝั่งด้านขวาแทน เป็นวงจรนี้ครับ จะมี สี่ ไมโครฟารัดไปต่ออยู่กับ หก ไมโครฟารัด แล้วก็ สาม ไมโครฟารัด โดย หก กับ สาม เมื่อกี้เรายุบวงจรแล้วนะครับ ต่ออนุกรมจะเหลือเป็น สอง ไมโครฟารัด จากนั้นเราก็มาพิจารณาในวงจรก็จะเห็นได้ว่าตัว สอง ไมโครฟารัดเนี่ยมันต่อขนานอยู่กับ สี่ ไมโครฟารัดครับ เพราะข้อสังเกตคือตอนนี้ประจุมันสามารถถ่ายเทให้กันได้สองทางนะครับ กรณีตัวประจุประจุถ่ายเทได้สองทางแบบนี้มันจะเป็นการต่อขนานครับ ต่อขนานมันจะมี V เท่านะครับ ดังนั้น V ของ สี่ ไมโครฟารัดย่อมเท่ากับ V ของ สอง ไมโครฟารัดครับ ซึ่งตอนนี้เราต้องการ V ของ สอง ไมโครฟารัดเพื่อเข้าไปแทนในสูตร คิว สอง เท่ากับ ซี สอง วี สอง นะครับ ดังนั้นต่อขนานเนี่ย วี สี่ เท่ากับ วี สอง และก็ย่อมเท่ากับ V รวมด้วยครับ เมื่อเรายุบวงจร สูตรที่เราใช้ก็คือ Q รวมเท่ากับ C รวม V รวม ต่อขนาน C รวมเนี่ยจับมาบวกกันเลย ดังนั้น สี่ กับ สอง เนี่ยก็จับมาบวกกันครับ แล้วก็คูณด้วยสิบกำลังลบหกด้วย เปลี่ยนหน่วยจากไมโครฟารัดเป็นฟารัดนะครับ อันนี้ก็คูณอยู่กับ V รวม ส่วนประจุรวม ต่อขนาน Q ไม่เท่านะครับ แต่ต่อขนานเนี่ยเราจะเอา Q ทุกตัวเนี่ยจะมาบวกกัน วงจรนี้มันก็จะประกอบด้วย Q สี่ แดดตอนแรกนะครับ กับ Q ของสองไมโครฟารัดซึ่งโจทย์บอกว่าตอนแรกอ่ะตัวเก็บประจุทุกตัวไม่มีประจุไฟฟ้าเลย ดังนั้น คิว สอง แดดตรงนี้มีค่าเป็นศูนย์ ก็จะมีแต่ คิว สี่ แดดที่หามาแล้วนะครับ แทนค่าเข้าไปคือ หนึ่งร้อยยี่สิบ คูณสิบลบหก อีกฝั่งหนึ่งก็สี่บวกสองเป็นหกคูณสิบลบหก สิบลบหกตัดกันได้ครับ แล้วเราก็เอาหกไปตัดหนึ่งร้อยยี่สิบ เหลือ ยี่สิบ นะครับ V รวมของเราก็จะมีค่าเท่ากับ ยี่สิบ โวลต์ และจะมีค่าเท่ากับ V ของสองไมโครฟารัดด้วยนะครับ เพราะต่อขนานเนี่ย V รวมเท่ากับ V ย่อยของแต่ละตัว จากนั้นเราก็ ตั้งสูตร คิว สอง เท่ากับ ซี สอง วี สอง วี สอง หามาแล้ว ยี่สิบ ใส่เข้าไปครับ ส่วน ซี สอง ก็สองไมโครฟารัดครับ ก็คูณสิบกับลบหกด้วยเพื่อเปลี่ยนหน่วยเป็นฟารัด ยี่สิบ คูณสอง ได้ สี่สิบ นะครับ คูณสิบกับลบหก คูลอม ได้ Q ของสอง มาแล้วครับ ซึ่ง Q ของสองไมโครฟารัดก็ย่อมเท่ากับ Q ของหกไมโครฟารัดแล้วก็สามไมโครฟารัดด้วยนะครับ เพราะตอนนี้สองตัวนี้มันต่ออนุกรมกันอยู่ จะมีประจุไฟฟ้าเท่ากัน แต่บางคนเนี่ยอาจจะต้องพิจารณาตรงนี้ว่า เอ๊ะ แล้วสามตัวนี้มันไม่ใช่อนุกรมสามตัวหรอ มันจะไม่ใช่นะครับ เพราะว่าตอนแรกเลยเนี่ยสวิตช์มันสับไปที่ A ดังนั้นมันจะอนุกรมแค่หกกับสาม ก่อนที่มันจะสับมาที่ B ครับ และไอ้หกกับสามเนี่ยมันถึงจะค่อยต่อขนานกับสี่ไมโครอีกทีนะครับ อ่ะ พอเราได้ คิว หก แล้วก็ย้อนกลับเข้าไปแทนในสูตร ยู หก ที่ค้างอยู่นะครับ คิว หก ของเราก็แทนค่าเข้าไปครับ ก็มีค่าเป็น สี่สิบคูณสิบกำลังลบหกนะครับ แต่มีกำลังสองอยู่ก็แยกเป็นสองพจน์ครับ อันนี้ก็หนึ่งส่วนสองนะครับ ส่วน ซี หก นะครับ ก็คือหกไมโครฟารัด ไมโครก็เปลี่ยนหน่วยด้วยคูณสิบกำลังลบหก จากนั้นสิบกำลังลบหกตัดกันได้ครับ สองตัดกับสี่สิบเหลือยี่สิบ ยี่สิบคูณกับสี่สิบนะครับ ได้แปดร้อย หารหกอยู่ตรงนี้ ข้างบนเหลือสิบกำลังลบหกตัวหนึ่ง จากนั้นก็ทอนนะครับ หก เอาสองตัดเหลือสาม ข้างบนแปดร้อยเอาสองตัดเหลือสี่ร้อย ก็กลายเป็นสี่ร้อยส่วนสามคูณสิบกำลังลบหก สี่ร้อยหารสามได้หนึ่งร้อยสามสิบสามนะครับ คูณสิบกำลังลบหกจูล แต่ช้อยเป็นไมโครจูลนะครับ นั่นคือลบหกก็สามารถเปลี่ยนเป็นไมโครได้ คำตอบของเราก็เลยกลายเป็นหนึ่งร้อยสามสิบสามไมโครจูลครับ เราก็จะตอบข้อสาม มาดูกันที่แบบฝึกหัดข้อห้าสิบสามนะครับ ข้อนี้ก็จะเป็นโจทย์ที่เกี่ยวข้องกับพลังงานที่สะสมอยู่ในตัวเก็บประจุนะครับ อ่านโจทย์ดูเลย ตัวเก็บประจุให้ตัวแปรเป็น C มีประจุที่แผ่นบวกและแผ่นลบเป็นบวก คิว ศูนย์ กับลบ คิว ศูนย์ ตามลำดับก็มีรูปให้นะครับ หลังสับสวิตช์ S ให้มีกระแสไฟฟ้าในวงจรดังรูป จะเกิดความร้อนใน R เท่าใด R คือตัวต้านทานนะครับ ความร้อนเราจะตั้งตัวแปรเป็น delta Q ครับ ข้อนี้เราก็จะใช้กฎอนุรักษ์พลังงานนะครับมาช่วย โดยพลังงานไม่มีการสูญหายครับ แต่เปลี่ยนรูปได้ ดังนั้นพลังงานความร้อนที่อยู่ใน R มันก็จะมาจากพลังงานที่สะสมอยู่ในตัวเก็บประจุครับ นี่ครับ delta Q ความร้อนก็จะเท่ากับ U U ก็คือเป็นตัวแปรของพลังงานสะสมในตัวเก็บประจุ ซึ่งจะมีสูตรคือหาได้จากหนึ่งส่วนสอง คิว วี นะครับ แต่ choice ไม่มี V V ตัวนี้มันก็สามารถหาได้จากสูตร Q ของตัวเก็บประจุนะครับ คือเท่ากับ ซี วี ดังนั้น V ของเราก็จะมีค่าเท่ากับ Q ศูนย์ส่วน C ครับ ใส่เข้าไปตรงนี้ จากนั้นคูณกันครับ Q ตัวนี้ Q ใหญ่ก็เปลี่ยนเป็น Q ศูนย์ได้ คูณกันก็จะกลายเป็นหนึ่งส่วนสอง Q ศูนย์กำลังสองส่วน C ครับ ดังนั้นข้อนี้เราก็จะตอบข้อสี่ครับ โดยประจุที่เก็บบนตัวเก็บประจุแต่ละตัวเนี่ยมันก็จะมีค่าเท่ากันด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าฝั่งนี้มันเก็บลบ คิว ศูนย์ มันก็จะผลักประจุลบ คิว ศูนย์ ออกไปจากอีกฝั่งหนึ่งทำให้แผ่นนี้มันมีประจุเป็นบวก คิว ศูนย์ ขึ้นมานะครับ สองแผ่นก็จะเก็บประจุเท่ากันอยู่แล้ว แค่แผ่นหนึ่งเก็บประจุลบ อีกแผ่นหนึ่งเก็บประจุบวกครับ